นี่จะบอกให้ดูอะไรนี่ Mongni จะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนอยู่ด้านนอกแล้วก็นี่ค่ะอยู่สุพรรณบุรีตรงอาชีวศึกษาครึ่งแบบบังเอิญอีกเนาะเราเคยติดใจ Mongni ที่พิษณุโลกนั้นแบบอร่อยมากเราเลยมาสั่งชาฮอกไกโดชานมเนี่ยอร่อย Mongni มีความเข้มข้นที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยค่ะแบรนด์เป็นแบบนี้ Mongni แปลว่าอะไรหนูรู้ยัง
เพราะว่าที่นี่ค่ะ
เอ๊พี่ไปถามที่นู่นไงก็บอกพี่แล้วว่าที่นี่แล้วเป็นแบรนด์คนไทยที่เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับเริ่มมาจากอีสานประมาณนั้นแล้วก็น่าภูมิใจมากเรายิ่งต้องบอกต่อสิ่งดีๆเนาะไปจังหวัดไหนเดี๋ยวเราต้องไปถามหา Mongni อยู่ตรงไหนดีกว่านะฮะหน้าตาแบบว่าเห็นไหม แล้วก็หนูอยู่เมืองหนูเป็นคนสุพรรณแท้ๆหรือเปล่าลูกมองที่นี่แท้ๆหรือเปล่าแนะนำให้พี่หน่อยสิสมมุติว่าพี่แบบมาเปิดซิงไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนเลยหนูจะแนะนำอะไรให้พี่ไปบ้างนอกจาก
หนูเป็นคนสุพรรณ
Mongni
เป็นคาเฟ่หรือเป็นที่เที่ยวคะ
ที่เที่ยวทั่วไปวัดวาที่ธรรมชาติแล้วแต่หนูเลย
วัดก็ต้องเป็นวัดป่า
วัดป่าเลไลอะ
ใช่ค่ะ
และอะไรอีกนอกจากวัดป่าวัดป่าพี่ไปแล้วนะพี่แอบไปมาแล้วสวยมีภาพจิตรกรฝาผนังวัดแค
วัดแคมังกรสวรรค์
อุทยานมังกรสวรรค์ศาลหลักเมืองแล้วที่ไหนอีก เยอะนึกไม่ออก
อู่ทอง
ต่างอำเภอก็เยอะแต่ต้อง
<laughs>
ต่างอำเภอบึงฉวงฉวากหนูเคยไปยัง
ไปแล้ว
หมู่บ้านควายไทย แล้วในสุพรรณ Mongni มีกี่สาขาหนูได้นับไปยัง
สุพรรณมีสาขาเดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียวเลยเหรออ๋อ
ใช่
โอเคต้องมาที่นี่ที่นี่ที่นี่นะฮะนั้นอันหนูต้องฝากบอกต่อเผื่อจะเพิ่มสาขาขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะแต่อยู่ตรงนี้ก็โอเคทำเลทองนะเนี่ยทำเลทองเพราะว่าไปทะลุไปตรงนู้นนะแถวเขาเรียกว่าอะไรนะหอคอยบรรหารแจ่มใสก็ไม่ไกลเดินชมเมืองแล้วปิดกี่โมงลูกที่นี่
ปิด6 โมงเย็นค่ะ
ปิด 6 โมงเย็นเปิด
เปิด10 โมง
10 โมงนะทุกคนอยู่ตรงข้ามกับอาชีวศึกษาแต่ก็จากตรงนี้ไปก็ไปกินโจ๊กหม้อดินก็ไม่ไกลไปต่องเป็ดพะโล้ก็ไม่ไกลแล้วก็ ตลาดเนาะตลาดข้ามไปตรงนั้นหนูเคยไปวัดพระนอนไหม
ค่ะ
วัดพระนอนตรงนี้เองข้ามแม่น้ำท่าจีนตรงสะพานหลังตลาดนี้เองพี่ไปโดยบังเอิญนะพี่ก็เพิ่งมารู้ว่ามีพระพุทธไสยาสน์ที่สวยมากที่ในหลวงร10อ่ะเคยไปนมัสการตอนสมัยท่านทรงพระเยาว์ปี 2519อ่ะ นั่นแหละพี่ก็เพิ่งรู้ก็ไปถ่ายรูปมาลงตอนนั้นมางวดนั้นพักที่ลอฟ เรสซิเดนต์ใกล้กับวาสิทธิตรงข้ามบขสจริงๆสุพรรณมีอะไรน่าสนใจนะอาหารอร่อยเยอะมากแล้วก็ทันสมัยทุกอย่างตอนนี้ที่สำคัญคือเห็นไหมมีโรบินสันมีห้างเนาะเพราะเราไปบางจังหวัดบางเมืองอ่ะเขาก็ยังไม่มีห้างใหญ่นะเขาจะเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นเมืองแบบสงบสงบอะไรอย่างเงี้ยน่าอยู่อีกแบบหนึ่งนะที่แน่ๆคือฉันชอบ Mongni มากเลยดูสิ superfruit คือใส่อะไรบ้างลูก superfruit เนี่ยเป็นส้ม
ส้มสับปะรด
แอปเปิ้ลสับปะรดด้วยเสาวรส
เสาวรส มีพีชมีแอปเปิ้ลมีมะนาว
นะทุกคนพีช แล้วก็ ชานมฮอกไกโดชาฮอกไกนมฮอกไกโดก็อร่อยอยู่แล้วรสมากติดใจแล้วเมนูที่เป็นแบบ signature จริงๆนี่คืออะไร
โลฮอกไกโดกับชานมไต้หวัน
อะไรบ้าง แล้วก็พวกเป็นขนมปังใช่ไหมที่หนู
ใช่ค่ะปังชีส
ขนมปังชีสอันนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบคอแบบหวานหน่อยเนาะแต่ยิ่งปรับลดดีกรีได้เนาะเออไม่ต้องหวานมากบางคนก็อาจจะแบบอุ๊ยกลัวหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งหวานยิ่งอร่อย <laughs> ใช่ไหมฮะยิ่งอันนั้นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยได้ได้แล้วหนูอ่ะให้หนูฝากดีกว่าฝากอะไรไว้ไหมที่ในฐานะที่เป็น Mongni สุพรรณแบรนด์ไทยThe Boba Milk Tea and People เนี่ยอ่ะ เดี๋ยว
ชานมร้านหม่องนี้นะคะไข่มุกเราจะอร่อยกว่าที่อื่น
จ้ะ อ่าเออใช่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 
จะต่างจากที่อื่นเลยอะค่ะไข่มุกเราจะแบบนุ่มกว่าที่อื่น
อ่าอ่าอ่า อ่ะใช่ใช่ใช่พี่ยืนยัน
ใช่
ใช่ใช่พี่ลืมพูดถึงจุกไข่มุกไปเลยเรามัวแต่เน้นความอร่อยของชาและความเป็น
ต้องมาลองชิมนะคะไข่
อร่อยอร่อยมากเลยนะฮะดีใจด้วยที่ประสบความสำเร็จแล้วก็นะฮะขอบคุณสำหรับแบบบริการน้ำใจไมตรีพูดคุยกับพี่เนี่ยคือบางทีบอกต่อแน่นอนสิ่งที่เราบริการดีๆเพราะพี่เคยไปเจอร้านบางร้านนะคุยแบบสักแต่ขายไปไม่ฉันไม่ได้เจ้าของนี่ฉันแค่พนักงานฉันยังมีหน้าที่ขายไม่มียิ้มไม่มีแย้มบางทีมันก็ทำให้ไม่ประทับใจแต่หนูยิ้มแย้มเลยฉะนั้นพี่เชื่อว่ามันต้องไปได้ไกลใช่ไหมฮะอันเนี้ยพี่จึงบอกว่าช่องของพี่ก็เห็นไหมโชคดีที่เราได้เจอร้านดีๆร้านไหนอาจจะแบบบางที ให้เราได้มาเจอประสบการณ์ที่ว่าดีแล้วบางทีมันมีบางจุดไงที่เขาจะต้องปรับแต่บางทีก็แล้วแต่บุญแต่กรรมใช่ไหมร้านไหนบริการดีก็ถือว่าโอ้ซื้อเงินซื้อไม่ได้น้ำใจไมตรีมิตรภาพอย่างเงี้ยถูกไหมฮะจะไปจ้างให้เขามาพูดเชียร์ก็ไม่ได้ถูกไหมอันนี้เรามากันด้วยหัวใจเห็นไหมฮะเพราะความพี่ๆได้บริการที่ดีจาก Mongni ที่มอนอที่พิษณุโลกด้วยก็เลยมาที่นี่และไม่ผิดหวังเลยขอบคุณมากนะครับสำหรับน้ำใจไมตรีบริการพี่เดี๋ยวเราจะไปฮะทุกคนเราเดินออกไป เนี่ยฮะทุกคนถนนพันวษานี่อาคารเฉลิมพระเกียรติของอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะฮะ อาจจะร้อนหน่อยทุกคนนี่ฮะบรรยากาศในเมืองนะเส้นทาง ถนนพันวษาพระพันวษาทุกคน นี่ฮะทุกคนสะพานข้ามไปวัดพระนอนตรงถนนพลายชุมพลซึ่งถนนพลายชุมพลเราก็จะเห็นเนี่ยฮะ เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่แกงใต้แก้มปูนใสแล้วก็ต๋องนะฮะเป็ดพะโล้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนู่นตรงไปเรื่อยๆตรงถนนหมื่นศรีอะนะฮะก็จะเป็น อะไรฮะ ร้านโจ๊กหม้อดินแล้วกำลังกลับ กิ่งโพไซนะฮะโรงแรมในตำนานนะฮะเป็นโรงแรมเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองใกล้ๆกับวาสิถีซิตี้แล้วก็ โรงแรมลอฟเรสซิเดนซึ่งเรา3โรงแรมนี้จะอยู่ใกล้กันนะฮะเรากวาดเรียบหมดแล้วฮะทุกคน เห็นไหมคะนี่ฮะองค์พระเจดีย์ยอดเหล็กทุกคน อยู่กลางเมือง สุพรรณบุรีแล้วก็อยู่ใกล้กับหอคอย แห่งนี้ด้วยนะหอคอยบรรหารที่เสือบรรหารแจ่มใสที่สวนเฉลิมพระราชินีฮะทุกคน เห็นไหมฮะยอด นี้เราถึงด้านหน้าของหอคอยบรรหารแจ่มใสก็จะเป็นศาลตายายที่เขาจะมีงานทุกปีทุกคนมาได้นะฮะจัดคิวได้เลยช่วงพฤศจิกาปลายเดือนธันวาเนี่ยประมาณต้นธันวาก็จะมีงานประกวดนางงามประกวดธิดาตายายสาวประเภท2นะฮะนี่ฮะศาลตายายแล้วก็ตรงหอคอยบรรหารเลยทุกคนเตรียมตัวเลยนะฮะใครจะมาพักที่กิ่งโพไซลอฟเรสซิเดนต์ก็ไม่ไกลเนี่ยเดินไปข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายก็ถึงบขส.แล้ว นะครับทุกคนก็จะเป็นโรงแรมวาสิถีซิตี้แล้วก็ตรงเนี้ยเมื่อกี้จำได้ไหมฮะมีซาลาเปาของคุณครูมนัสนะฮะมีไส้ผัก ไส้นู้นไส้นี้เต็มไปหมดเลยอร่อยมากเป็นครูเกษียณที่แบบไม่หยุดทำมาหากินฮะแล้วก็ทำซาลาเปาขายดังมาก เนี่ยฮะธนาคารออมสินเดินไปนิดนึงก็ถึงแล้วฮะซาลาเปานะฮะนี่เรากำลังเดินจะไปกิ่งโพไซเดี๋ยวเราพักตรงนี้ก่อนไหม นักพักทานน้ำจาก Mongni ดีกว่า พักทานน้ำจาก Mongni ชานมฮอกไกโดอร่อยมากเป็นชาไทยที่เราต้องบอกต่อนะฮะทุกคนแล้วเราควรจะเข้าทางนี้สิ มันปิดเหรอวันนี้ทุกคน เนี่ยมีขึ้นหอคอย30 บาท มีสระว่ายน้ำสไลเดอร์ด้วย นี่ฮะเปิดเข้าทางนี้ได้ทุกคน โอเคนะครับฝากติดตามด้วยทุกคนบางทีเราไม่ได้ขอไลน์ให้กันขอไลน์ยังส่ง YouTube ไม่ได้เพราะคนละเครื่องกันตอนนี้ให้ย้ายไลน์มาอยู่ในเครื่องเดียวย้าย YouTube มาอยู่ในไลน์ก่อนนะฮะในเครื่องเดียวกันจะส่งให้แต่ตอนนี้ฝากติดตามตามชื่อที่แจ้งไปนะครับทุกคนชื่อตะวันณรงค์ฤทธิ์นะครับ นี่ฮะ